หากคุณกำลังมองหาที่ดินในตัวเมืองยะลา ที่ดินจัดสรร เนื้อที่ประมาณหนึ่งงาน แปดสิบหก ตารางวา ก็รวมๆไปประมาณเจ็ดห้องนะ ก็คือโซนนี้ก็คือจะมีการสร้างบ้านจัดสรร สร้างบ้านขายอยู่แล้วนะ ก็คือตรงนี้จะเป็นถนนสาธารณะเข้าไป
มีถนนเข้าใช่ไหมแบ
อ่า มีถนนสาธารณะเข้าไป แล้วก็เป็น
อืม
อ่า มีที่แบ่งขายอยู่
ข้างในนี้ใช่ไหมแบ
ใช่
ตรงนี้จะเป็นถนนใช่ไหม
เป็นถนน
อ๋อ
ที่ตรงนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการสร้างบ้านอยู่อาศัย
อ๋อ
หรือสร้างบ้านขายก็ได้เนาะ
ค่ะ
ตรงนี้สวยเลยมาแบ่งขายทำเป็นบ้านบ้านจัดสรรหรือว่าเป็นบ้านให้เช่าก็ได้นะ
อืม
ก็อยู่ไม่ไกลกับตะเบาะอยู่ในพื้นที่ตรงข้ามกับซอยตรงข้ามโรงเรียนเบอร์เซ้งอ่ะยะลา
อืม
อืม
มีว่างกี่ห้องแบในนี้
ก็ว่างว่างเพียงแค่เจ็ดห้องเท่านั้น มีโฉนดพร้อมโอน เอ่อ ก็สามารถโอนให้ได้เลย มีโฉนดโอนให้ได้เลย ราคาเนี่ยถูกมาก เพียงแค่ห้องละ สองแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น ที่ในเมืองแบบนี้ราคาเท่านี้ถือว่าไม่แพง สามารถต่อยอดสร้างบ้านขายเนี่ย สร้างกำไรได้เยอะเลยเนาะ ก็ถ้าสนใจก็ติดต่อไปฮอลีนะ เบอร์นี้ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม เจ็ด หก ห้า หนึ่ง เจ็ด แล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ หก พัน หก แปด แปด